มีครั้งเดียวอ่ะ
คาสามกับคาสามมีแน่ในมึง
เฮ้ย คาตานะเหรอวะโคตรเท่เลยอ่ะ
อีกแล้ว เนี่ยคาสามอีกแล้วโหล ต้องแม่งมีว่ะ จังหวะซ้ำแม่งเอาคาตานะฟันดีกว่าวะ ถ้าแบบซ้ำยากๆอ่ะ เฮ้ยตอนนี้คาสองบอกไปเลยเลสกู
กูชุบอยู่นะ
ดาวดาวดาวโอ้โหดาวเหมือนกันว่ะตัวท้ายตัวท้ายเพื่อนไม่ไหว
ไปพี่ต๊อป
มันเจ็บมากแล้ว
สวยหมด
อ่า
ไปชุบตัวเอง
แล้วชุบเองเพื่อนหมดแล้ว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 
เดี๋ยวชุบเอ้ยเดี๋ยวกูชุบให้
ฮะไอ้เหี้ยชุบเองเหรอมันไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
อ้าว
เฮียอะไรเนี่ย
ไม่ได้ยินเหมือนกัน
ตายเออเหี้ยทำไมกูไม่ได้ยินเสียงวะ
ฮะ
อ๋อมันมันไอ้ดีเมนที่หรือเปล่าวะดีเมนที่แน่เลยกู
ไม่ได้ยินเสียงนะ
เออ
ว่า
ใช่ใช่ดีมิที่มันเลือดเหลือยี่สิบอ่ะพี่
เฮ้ยอย่าลืม
โอ้
เอ็กใบรอบเดียวตาย
พี เอ็ม วี พีน้องนะ
กูก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เฮียกูตกใจหมดเมื่อกี้
กูเลยไม่ได้บอกไงไม่เห็นมันชุบตัวเองไง แล้วเห็นแล้วเห็นจังหวะมันเปิดปะ
กูกูกู
เหมือนเปิดอยู่ตอนแรกอ่ะ
กูเห็นอยู่นะตอนเนี้ยตอนมันเปิดอะเปิดอยู่นะแต่กูซ้ำตัวเปิดแล้วไงกูซ้ำตัวเปิดตายอะ
เออ มีสิทธิ์มีตัวนั่นอ่ะ
อืมโดนซ้ายขวานะ
ใบก่อนได้เล่นอยู่นะถ้าใบก่อนนะ
ต้องลงนะใครมีใบอ่ะ
กูเริ่มแรงแล้ว
ปล่อยโดนใหญ่ให้
เออมีปะซ่อมก่อมีปะ
ซ่อมกรอบแป๊บเช็คก่อนเอ้ยมันรีกล่องได้นะเพกเหรียญเยอะนี่มีเพื่อนมีอันนะเงี้ยมัน
มีพันแปด
มันรีกล่องเลยพี่มันรีกล่องเลย
เอ้ยข้างหน้าเต็มเลยเหี้ยโหสี่ตัวเลยข้างหน้า
รีหาเจ้าตัวเองอ่ะ เออรอรอรอเดี๋ยวรีกล่องรีบรีบรีบรีกล่องก่อนอ่ะ
ข้างหน้าเราสี่ตัวเลยนะ
พี่ไม่ชูตัวเองเพียวเอาป่ะ
เอาเอาพี่รีก่อนเลยพี่รีก่อนเพื่อเพื่อเราจะไป
เนี่ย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 
โอเค
โดนเจ็บหนึ่ง
เอ้ยระเบิดดิ ซ่อมเกาะซ่อมเกาะ
ครับ
ยิงโดนยิงโดนทิ้งหน่อยยิงโดนทิ้งหน่อยยิงโดนทิ้งหน่อย
มีสามมันนะในกล่อง รอเคลียร์นะหนูรอเคลียร์นะที่ข้างหน้าเนี่ย
ดีดมีเครื่องดีดป่ะ
ไม่มีพี่ไม่มี
เฮ้ยผมเก็บ airdrop ก่อนนะงั้นอะ
ถ้าผมมีอยู่มีอยู่ที่เอามาจากไหนวะเครื่องดีดอ่ะน่าเก็บศพมามี
ดาวดาวดาวหัวแตกหัวแตก
ใบใบใบสองใบใบสองหนูใบสอง
เฮ้ยพี่เล็กเล็กตัวตายได้ปะพี่เล็กเล็กตัวตายดิพี่
มันดาวแล้วตัวจุดดาวตัวจุดซ้ายอ่ะ
วิสาให้เพื่อนวิสาให้เพื่อน
มันมาโยกมันโยกมาเต็มเลยเหรอ เดี๋ยวได้ไหม
เอาเจ็บเจ็บเพื่อนเจ็บเจ็บเพื่อนจะดาว
จะดาวจะดาวดาวอีกดาวอีกดาวอีก
สวย นายอยู่นายอยู่ตีนะ
อีกตัวหนึ่งพี่เอ็กหน้าพี่เอ็กอะโหลหน้าพี่เอ็กอะ
เข้ามาซ้อมเพลงหน่อยปั๊บปั๊บเพื่อนเข้ามาซ้อมเพลงหน่อยเพื่อน
แม็กอยู่นะกูซ้ำแม็กอยู่นะ
โอ้ยเฮียควยโดนแจมอย่างเดียวเลยเฮีย
เอาให้เจ็บมากเพื่อน
ดาวดาว
ตัวท้ายไหนอะหมดแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อชุบตัวเอง
น่าจะ
หมดละ
ไปคุมข้างหน้าดิขวาแจมกูมาโหลขวาแจมกูมา
ไงยาใบสาม หาวิชาแป๊บได้ละ
อยู่เอง
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีตรงฟางกองฟาง
กองฟางขวา
เปิดให้เดี๋ยวเปิดรถให้
นี่ไงขวาขวามือพี่เนี่ย
เอ้ยข้างหน้ามีเหรอบ้านบ้านเหลืองมีบ้านเหลืองมีพี่พี่เอ็กบ้านเหลืองข้างหน้ามีนะ
เปิดรถให้
โอ้ยเฮีย
หน้าพี่เลยอ่ะ
โอเคโอเค
เมลเมลเมลระเบิดมึงมีกี่ลูกเมลแบ่งกูได้ก่อนนะ
มีสิมี มีเพื่อนมีสิทิ้งก่อนได้พี่เอ็กค่อย
เฮ้ยพี่โดนพี่โดนพี่โดน
อยู่นะพี่พี่อยู่คนเดียวนะพี่
เล่นพี่พี่ค่อยเล่นพี่พี่ออกมาได้ปะ
กลับมากลับมากลับมา
ออกออกมาพี่ออกมาก่อนบนก่อนได้
ผมรอเติมอยู่พี่ผมรอเติมอยู่ผมรอเติมอยู่รู้เรื่องรู้เรื่อง
ขวามีนะเพื่อน ขวาเจ็บขวาเจ็บเหรอตัวขวาโดนไปร้อยนึง
เล่นได้อยู่พี่เล่นได้อยู่พี่เล่นได้อยู่
โดนกูได้ไงวะระเบิดอะ
รอใบก่อนได้ปะหรอรอรอใบก่อนค่อยเล่นได้ปะพี่มีใบปะเพียก
ตัววะ ในบ้านมันมีกี่ตัววะ
รอใบค่อยเล่นอ่ะ
เฮ้ยหน้ากูเลยโหลหน้ากูเลย
ข้างหน้าเนี่ยเพื่อน แม่วีมาแล้วรอได้เพื่อนเหรอใบ
ถอยไปละถอยไปละ
ไปหนึ่งไปหนึ่งเล่นเลยเล่นเลยตัวเดียวน่ะ
แม่วีมาแล้ว ข้างหน้าใช่ปะพี่ข้างหน้าใช่ปะ
ใช่ใช่
สองตัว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 
กูซ้อนปั๊บปั๊บกูซ้อนเพื่อน
ร้อย
สองตัวสอง
หนึ่งร้อยหนึ่ง
ไม่สองเลยเพื่อนไม่สองเลยเพื่อน
ตัวสองตัว
จะได้เพื่อนหนึ่งเพื่อนหนึ่ง
กูกูแดดเอาเลย พีเอ็กพีเอ็กหลังพี่อ่ะพี่พี่เจ็บ
เพื่อนหลังเข้าเพื่อน
ร้อยห้า
นะพี่เอ็กตัวข้างหลังอ่ะเมลเมลมันชุบตัวเองเมลเมลมันชุบตัวเอง
เพื่อนหลังเข้า เพื่อนเออสามรอบสามรอบเพื่อนสามรอบสามรอบ
ปาดต่อนะกูปาดต่อได้ดาวดาวดาวมีตัวหน้ากู
เอ้ยนี่ตีใหม่ปะเนี่ย
ไม่ตีมันตีมันพี่ผมยิงดาวแล้ว
หน้ากูเลยเหรอ
เอ้ยไม่ซ้ำเหรอพี่เมล
สามเมตรสามเมตรสามเมตรโหลสามเมตรแล้วนะ
พี่ผมย้ำหนึ่ง
ไม่เห็นกูเห็นว่ามันดาวตัวเนี้ย
พีเอ็กพีเอ็กสามเมตรแล้วพี่ผมชุบตัวเองพีเอ็ก
หมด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 
หมดหมดหมดสวย
เอาเครื่องดีดมาดิเอาเครื่องดีดมาดิเอ้ยกูมีเครื่องดีดอยู่
ไปไป
มามามาเออตั้งตั้งดีเลยเดี๋ยวมึงเข้าเข้าเข้าก่อนเลยเหรอ
กูมีเครื่องดีดอยู่พี่เมล
เหลือเก้าตัวเหลือเก้าตัวเหลือเก้าตัว
เอาดู ดู กูดูจุดก่อน กูดูจุดแป๊บนะกูไม่มีไอ้วอลกู
เอ ดับเบิลยู คู่เอเดียวส่งเนี้ยเดียวเดียวไม่ เอ ดับเบิลยูก่อนได้ปะ
กูมีสไนหมดแล้วกูมีสไนหมดแล้วกูมีสไนหมดแล้ว
เออกูเล่นอย่างนั้นอ่ะ
มันยิงกันอยู่พี่เมลมันยิงกันอยู่พี่เมล
มีเครื่องดีดนะกูมีเครื่องดีดนะเหลือสามตัวเหลือสามตัว
มามันดีของเดียวเลยเหรออยู่ตั้งไว้ไหนอ่ะอ่ะหมดแล้วนี่หว่าคนอ่ะ
ตั้งตรงนี้หน้าหน้าหน้ากูหน้ากู ร้อยหกห้า
วิ่งเขาได้อยู่
เจ็ดเก้า
หน้าสามหน้าหน้าสามตัวละเหรอ
หกสิบ ห้าสิบดาวดาวดาวขวาชุบตัวเอง
กูสาดให้น้อง แม่กูแม่
โอ้ระเบิดเยอะจัดเลย
ขวาไม่มีไอ้วอลแข็งขวาไม่มีไอ้วอลแข็ง ขวาไม่มีไอ้วอลแข็งฟังกูขวาไม่มีไอ้วอลแข็ง จอหน่อย
ต่อได้นะเล่นต่อได้นะ ดาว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 
ตาย สวยทำได้เพื่อน
หน้ามีชุบแล้วนะ เหลือซ้ายอะเหรอ
เดี๋ยวบ้านในบ้านตัวเลยในบ้านสองตัวอยู่ในบ้านสองตัวเลยตรงไอ้วอตรงไอ้วอเลยนะ
ทำได้ทำได้ทำได้
อยู่นอกบ้านตัวหนึ่งนอกบ้านตัวหนึ่ง
สองตัว
ไปให้กูดีดให้ ดีดขึ้นหลังคานะ
บีบเลยบีบเลยบีบเลยบีบ
เออ ถ้าจังหวะไหนกระโดดป่าดแล้วดาวเล่นนะรอ
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยหลังคาเข้าต้น
รอพี่มิวนะไม่ต้องรีบนะ
หลมบีบหลมบีบบีบข้างหลังเหรอเหรอบีบข้างหลัง
ตีนละไอ้สัตว์ ดีดไปหลังโหล
เกียร์ตรงไอ้วอดีข้างหน้า
ร้อยหกห้า
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนซับมาเกียร์หน่อย
นี่นี่หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านเข้าบ้านไปแล้วเพื่อน
ข้างในเพื่อนข้างใน
ไม่ใช่ว่าของฉัน
ได้ไปนู่นแล้วเพื่อนเจ็บมากเพื่อนรอข้าเพื่อนเจ็บมากเจ็บมากซับ
อ้า
สามเมตรสามเมตร
ติดโล่นะซับซับติดติดโล่ด้วยนะซับยิงติดโล่นะเพื่อนรอข้า
ชูตัวเองชูตัวเองอ๋อ
ไหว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  ดาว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 
ไอ้เหี้ย
ไปเพื่อน
เดียวละหน้าพีกอะ
หน้าพี่หน้าพี่
ไอ้เหี้ยมันสองสองชั้นเนาะ
ในเต็นท์ปะเห็นแล้วพี่เห็นแล้วในเต็นท์
ค่อยๆเล่นนะเว้ยโหลเหี้ย
ออกซ้ายแล้วออกซ้ายแล้วเหรอพันยาวนะผมพันยาวนะเหรอผมพันยาวนะ
ระวังพลาดนะ กำลังมาซ้อนเช็ค
อยู่ในเต็นท์ในเต็นท์เหรอเอ้ยวิ่งหน้าเหรอกูรอข้างหน้าเหรอในเต็นท์อ่ะ
ในเต็นท์ขวาใช่ปะ ในเต็นท์ขวาใช่ปะ
ออกมาข้างหลังแล้วเพื่อนข้างหลังแล้วข้างหลังแล้ว ร้อยสี่สิบเพื่อนเจ็บมาก สวย
ตัวไหนเจ็บกูซัดหมดไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
โอ้โห เฮีย damage เยอะแต่ไม่ skill เฮียโดนบังซับมาหมด
ตัวไหนเจ็บกูซัดหมดไอ้สัตว์
เจ็บมากเพื่อนเจ็บมากเรียบร้อยอ่ะรถดาวดาวเพื่อนดาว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 เพื่อนดาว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 
กูกูดาวอ่ะ ชุบได้นะชุบได้นะชุบได้นะดาวสองนะพี่ตรงเนี้ย
ใบแล้วนะ หมดละหมดละตรงนี้หมดละตามพี่เหลือตัวเดียวน้อง
เดี๋ยวพี่พี่ซ้ำให้พี่ซ้ำให้เอา damage ให้เอา
หน้าในเมืองวะ
damage ให้น้อง
ฮะฮะ
เอา damage ให้
โอเคพี่โอเค ได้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 
อ้าวฮ่า damage ศูนย์ไอ้เหี้ยไม่มีหรอกควย
ยันยันทิ้งไปพันสองอ่ะยันทิ้งไปพันสอง
ฮะอืม
อืม
โอ้โหดิวมันรอดเลยน้อง
เออเดี๋ยวกูตีมันนี่อีเหี้ยมันไม่ได้รอดหรอก
ไปแล้วน่ะ
โอ้โหมันบาเลตอ่ะ
เย่เลย
ไอ้เหี้ยทำไงรอดอ่ะโอ้โหเมื่อกี้สุดละเรียนไม่ผ่านด้วยกู
ตัวดีมากหรอกับผม
แม่ง
เอ้ยเมลตีขึ้นเมลเมลตีขึ้นเนาะ
เลยเฮียมันแดดมาโหรอ ผมมัวเตงอยู่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเหรอโอ้เยี่ยมเก้าแล้วมันดามดาวช่วยเองอยู่
คืออะไรอ่ะ
จะดาวอีกตัวหน้ากูเจ็บมากเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเล่นได้ไหมอ่ะกูหาเหลี่ยมโค้ไม่ใช่กูจากทาง
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โหยาก
เลย
ดาวอีกดาวดาวอีกตัวโหลดาวดาวดาวไอ้เหี้ยกูดาวเหมือน
ดาวหนึ่ง
ไปพี่
กันโหล
เออ
ได้ได้ได้หนูได้คิวได้คิวนึงได้คิวนึง
เฮ้ยกูกูชุบตัวเองได้โหลกูชุบตัวเองได้
ใครตายเพื่อนชุบไม่ได้
ไอ้เจ็บหมดเจ็บหมด
กูชุบตัวเองได้กูชุบ
หมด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 
หมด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 
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ใครดีดมามันอยู่มันอยู่นี่ไม่ใช่หรอ
มันดีดมันดีดจากพาสเลียมามันดีดจากพาสเลียมาเฮียดีดตกหัวพี่เลยอ่ะ
ฮะ พาซาเลียพาซาเลียมาดีดมันไม่มีเครื่องดีดมันเอาเครื่องดีดเล็กเหรอ
เว้ย ไม่มันใช้เครื่องดีดตั้งใช่มันใช้เครื่องดีดตั้งดีดนะ
กูร่างเก็บศพไป
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ด้วยก็ได้
ดีดตกเหี้ยดีดดีดตกหัวกูสองตัว <laughs> เกือบตาย
ไอ้เหี้ยคิดไม่ถึงจัดเลยคิดไม่ถึงจัดเลยช็อตเนี้ย
เดี๋ยวชุบเองอยู่ นี่กลับไปหาชุบเองก่อน
ไอ้พี่ข้างบนอ่ะพี่ข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะข้างบน
มาคุมวงรอนะหนูพานจอดไปก่อนเลยเดี๋ยวคุมวงรอกดเลย
นะ
กูระเบิดให้เดียว
เจาะหน่อยพี่เจาะให้หน่อย
กูระเบิดให้
เดี๋ยวคุมวงรอนะครับ
หายไปแล้วไปไหนไม่รู้ว่าเดียว
โอ้คิวฟรีคิว
ผมมันอยู่ในเมืองหมดเลยพี่หนูไปคุมมันไอ้นี่เรากดได้นะในเมืองอ่ะอยู่ในเมืองหมดเลยซ้ายผมโล่ง
ได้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 
พี่ก็ชิดดิไปชิดดิแล้วก็ไม่ต้องเล่นนะแต่ชิดไว้เฉยอะ
กูเล่นแถวกล่องนะกูเล่นแถวกล่องนะ
เนี่ยบอกกันมันบอกกันอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ใครมีเครื่องดีดไหม
บวกกันอยู่ซ้ายอ่ะเมล
ไม่มี
สามห้า
ยิงได้เมล
เป็นดาวหน้าหลุมนะไปเพื่อนทำได้อยู่
ดาวหนึ่งเมล
ทำได้เพื่อน
ได้คิวได้คิว โอ้โหไอ้ยิงไม่ทันหรอตัวนั้นอ่ะ
คิด ถึงเวลาที่
โฟกัสตัวนี้อยู่นะโฟกัสตัวดีดมานะ
เฮ้ย ขวาขวาบ้านม่วงกูมีนะเว้ยโหล
เออกูรับเพื่อนกูรับใต้บ้านเพื่อน
ซ้ายซ้ายวิ่งออกมาไอ้นี้ซ้ายวิ่งออกมากระถางต้นไม้สองตัว
พี่ซ้ายตึมเลยเหรอ
บ้านม่วงมีนะพี่หน้าพี่เมียพี่เอ็กหน้าพี่มีนะ
ซ้ายสาม
โอเคโอเค
พี่ บ้านพี่อ่ะ
ห้าสิบ
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายจะเข้าเหรอ ร้อยสามร้อยห้าสิบตัวนึง ซ้ายซ้ายสองนะ
มีสามมันมี
โอ้เหี้ย
อุ้ยสวยพี่มันดาวพี่ใต้วอลบังพี่
สามพี่เอ็ก
เราเราเดี๋ยวเรามาคำตี้เนี่ยนะเหรอร้อยห้าสิบตัวนึง
ไม่มีมีตัวเพิ่งลงขวามือเหรอมีตัวเพิ่งลงกวยละ
โอเค เป็นได้อยู่
ตรงกลางอ่ะตรงกลางเลยเมื่อกี้ตัวเพิ่งลงอ่ะ
ไม่ต้องปาไลท์วอลแล้วเจาะป่ะโหลต้องปาไลท์วอล
ไอ้บนสูงสูง
ไม่มีไม่มีไม่มี
แล้วเจาะ
รอกดอีกที่หนึ่งก่อนได้นะโหลตรงกลางเนี่ยมีตัวนึงเนี่ย
ข้างข้างบนมีเดียวข้างหลังเห็นปะ
เอาละ
เนี่ยข้างหน้าผมระเบิดสองสิบสองลูกโหลเดี๋ยวรอค้ำผมหน่อย
ตายตายตายเหลือสี่สี่แล้วไปค้ำหน่อยไป
ดันไอ้บอลให้โหลคุณดันไอ้บอลให้โหล
ค้ำค้ำหน่อยค้ำหน่อยหรอค้ำหน่อยค้ำหน่อยหรอค้ำหน่อย
ค้ำหน่อยโอ้โห
ไปสอง
เมลเมลมันจะยัดมึงเมล
โอ้ยพี่มันจะชิดผมพี่มันจะชิดผมโหลโหลเฮียผมถอยอยู่
โอ้ไอ้เหี้ยกูโดนสไนว่ะ
โอ้เฮียระเบิดว่าใช่เนี่ย
โดนสไนว่ะ
แปดสิบพี่เมลแปดสิบติดโลนะร้อยสามสิบแปดเจ็บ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 
โอเค โมโคเหรอโมโคเหรอเดี๋ยว
เจ็บเจ็บ
เมลเมลกูกูเล่นให้เมล
ไปเพื่อน
จะดาวจะดาวแล้วนะ
เพื่อนเพื่อนไปตัวเพื่อน
ร้อยยี่สิบ
สลาเพื่อนเพื่อนเจ็บมากเพื่อนเพื่อนหลังหลังมึงเจ็บมากเพื่อน
ดาวดาวดาวอีกตัวเมล
สวย
ดาวดาวสองดาวสองหลบมันทุบเตงมันทุบเตงทั้งคู่เลย
สวยสวยสวย โอ้ยช่วยเองช่วยเองหนูเล่นเลยช่วยเองเพื่อนเพื่อนมันแดดมาห้าตัวเพื่อน
หน้ากูหน้ากูหน้า สามเมตร
มาตามกูเพื่อนสวย
ดาว
โอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยเฮียให้กูเต็มเกาะเลยเฮีย
สัญญาใหญ่นะ
เอาไอ้เหี้ยรอดกันมันรู้ไปไอ้เหี้ย
เจนชุบเจนชุบเจน
เจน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 
รอดรอดกันมันรู้ไปไอ้เหี้ย
ชุบเจน
รอดกันมันรู้ไป
เจ็บเจ็บแล้วเจ๊เจ็บแล้ว
เอ้ยปาระเบิดเรือเลย
<laughs> แล้วกูปาไว้กลับ
เฮียให้โดนนิดเดียวเลย น่าจะโมชีนะนั่นไง
อ่าฮ่าสี่คิวครับเฮ้ยปลดล็อกตัวเองว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ง
กดเลย เฮ้ย
ก็อีโวตเขาไม่เล่น
พี่ระเบิด ระเบิดพี่ก็เอาเหมือนกันนะเนี่ย
นี่หรือเปล่า อีโวตเขาไม่เล่นนี้หรือเปล่าไม่ไม่เล่นสไนก็เล่นระเบิดอะ อีโวระเบิดปาฟรีมันมีแดดไง
เฮ้ย เอ็กวันออนวันว่ะวันออนวันออน
นะอะไรนะ
ไม่ไม่เดียว
วันออนวันพิกเซอร์ว่ะ
กูเขาเขาคิดว่ากูนี่เว้ยิเขา
เดี๋ยวเล ก